เสียงกระสุนปริศนาสองนัดที่ช็อกคนทั้งโลก เลือดไหลรินกลางถนน ใกล้สถานีรถไฟยามาโตะไซไดจิ จังหวัดนารา ภาพที่อดีตนายกรัฐมนตรีที่รักของคนญี่ปุ่น ล้มลงกับพื้น ติดตาคนทั่วทั้งโลก แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้น คือสาเหตุการลงมือ ที่กลายเป็นเรื่องของความแค้นส่วนตัว ไม่ใช่เรื่องของการเมืองอย่างที่ใครๆตีความกันคดีปริศนาสะท้านโลก กระสุนปริศนาลอบยิงชินโซะอาเบะ ก่อนจะไปชมคลิปขอกำลังใจจากทุกคนครับ กด subscribe ช่องอีจัน The Series และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปของเราครับ เช้าวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ณ เมืองนาราประเทศญี่ปุ่น หนึ่งในผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ กำลังจะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง แต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงปืนดังขึ้นสองนัดซ้อน ผู้คนแถวนั้นแตกตื่น วิ่งหนีเอาชีวิตรอด ท่ามกลางซีนที่สับสนอลหม่านนั้น ชินโซะอาเบะล้มลงกับพื้น เลือดอาบไหลริน ขณะที่ชายหนุ่มอีกคนหนึ่งโดนรวบตัวไว้ได้ พร้อมกับปืนญี่ปุ่นประดิษฐ์กระบอกใหญ่ที่ทำขึ้นอย่างมีแบบแผน การจากไปอย่างกระทันหันของอดีตนายกรัฐมนตรี ผู้ที่เป็นที่เคารพรัก สร้างแรงกระเพื่อมรุนแรงไปทั่วทั้งญี่ปุ่นและทั่วโลกหลังเหตุการณ์ช็อกโลก ตำรวจญี่ปุ่นเริ่มทำการสืบสวนอย่างเร่งด่วน พวกเขาไล่แกะรอยผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกุมในที่เกิดเหตุทันที ในกระเป๋าของเขาพบปืนประดิษฐ์เอง ที่ดูไม่เหมือนปืนธรรมดา แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจ คือแรงจูงใจที่ถูกเปิดเผยในเวลาต่อมา ผู้ต้องสงสัยให้การว่าเขามีความแค้นฝังใจกับกลุ่มศาสนาหนึ่ง ที่เขาเชื่อว่าได้ทำลายครอบครัวของเขา และเขาเชื่อว่านายอาเบะมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้ความแค้นส่วนตัวจึงนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่น่าให้อภัย ชินโซะ อาเบะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ที่โตเกียว ในตระกูลที่ผูกพันกับการเมืองอย่างลึกซึ้ง คุณปู่ของเขาโนบุสุเกะคิชิ เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี และพ่อของเขาชินทาโร่ อาเบะ ก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ อาเบะเติบโตมาในบรรยากาศของการอุทิศตนเพื่อประเทศชาติ เขาจบการศึกษาด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเซเกอิ และไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาก่อนจะเริ่มต้นทำงานในภาคเอกชน แต่เลือดนักการเมืองในตัวเขาทำให้เขาตัดสินใจก้าวเข้าสู่สนามการเมืองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อาเบะใช้เวลาหลายปีในการไต่เต้าในพรรคเสรีประชาธิปไตย หรือพรรค แอล ดี พี ก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกในปี สองพันหก โดยวัยเพียง ห้าสิบสอง ปีทำให้เขากลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แต่รัฐบาลชุดแรกของเขากลับต้องเผชิญกับปัญหามากมาย และจบลงอย่างรวดเร็ว อาเบะไม่ยอมแพ้ เขากลับมาผงาดขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งในปี สองพันสิบสอง และสร้างสถิติครองตำแหน่งยาวนานที่สุดของญี่ปุ่น เขาผลักดันนโยบายเศรษฐกิจที่เรียกว่า อาเบโนมิก ที่มุ่งกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาตรการทางการเงินที่ผ่อนคลาย การใช้จ่ายภาครัฐ และการปฏิรูปโครงสร้าง เขาเป็นผู้นำที่กล้าหาญในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางการทหารของญี่ปุ่น ให้ทัดเทียมกับมหาอำนาจอื่นๆ แม้จะเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่เขาก็ไม่เคยหยุดนิ่ง และยังคงเดินหน้าอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของประเทศ ชินโซะ อาเบะเป็นมากกว่าแค่นายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุด เขาคือผู้นำที่พาญี่ปุ่นผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เขาคือหัวใจของพรรค แอล ดี พี และเป็นผู้มีอิทธิพลอย่างแท้จริง แม้จะก้าวลงจากตำแหน่งแล้วก็ตาม อาเบะเป็นผู้นำที่มุ่งมั่นในการเสริมสร้างบทบาทของญี่ปุ่นบนเวทีโลก เขาทำงานอย่างหนักเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา และประเทศพันธมิตรอื่นๆ สิ่งที่โดดเด่นคือการผลักดันกฎหมายความมั่นคงร่วมที่อนุญาตให้ญี่ปุ่นสามารถปฏิบัติการทางทหารร่วมกับพันธมิตรได้ ภายใต้รัฐธรรมนูญสันติภาพ สิ่งนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเขาที่จะสร้างญี่ปุ่นให้เป็นประเทศที่มีบทบาทเชิงรุกในด้านความมั่นคง ความทุ่มเทและเสียสละตลอดการดำรงตำแหน่ง แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างไม่ย่อท้อแม้จะต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพร้ายแรง เขาก็ยังคงทำงานจนวินาทีสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ หรือการยกระดับบทบาทของญี่ปุ่นในเวทีโลก อาเบะคือผู้นำที่กล้าตัดสินใจและสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นจริง เขาเป็นผู้นำที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนในชาติ ในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงภัยพิบัติทางธรรมชาติ การเสียชีวิตของอาเบะจึงไม่ใช่แค่การสูญเสียผู้นำ แต่คือการสูญเสียสัญลักษณ์ของความหวัง และพลังในการขับเคลื่อนประเทศญี่ปุ่นไปข้างหน้า ทิ้งความเศร้าและช่องว่างที่ไม่อาจเติมเต็มได้ เอาไว้ในใจของคนญี่ปุ่นจำนวนมาก หลังจากเหตุการณ์กระสุนช็อกโลก ตำรวจญี่ปุ่นได้เผยชื่อผู้ก่อเหตุในที่สุด เขาคือเทสึยะ ยามางามิ อดีตเจ้าหน้าที่กองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่น ตำรวจพบว่าเขาได้วางแผนการลอบสังหารนี้มาเป็นเวลานาน เขาเคยพยายามทำร้ายนายอาเบะในงานหาเสียงอื่นมาก่อน แต่ก็ยังไม่สำเร็จ ในระหว่างการสอบสวน ยามางามิให้การว่าแม่ของเขาได้บริจาคเงินจำนวนมหาศาลให้กับโบสถ์แห่งความสามัคคี หรือ Unification Church ทำให้ครอบครัวล้มละลาย เขาพยายามแก้แค้นผู้นำของโบสถ์นี้มาหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ เมื่อเขาทราบว่าอาเบะมีความสัมพันธ์อันดีกับกลุ่มนี้ เขาจึงเบนเป้าหมายมาที่อาเบะ เขาเชื่อว่าการกระทำนี้คือการแก้แค้นที่สมเหตุสมผลสำหรับเขา การเชื่อมโยงระหว่างตระกูลอาเบะกับโบสถ์แห่งความสามัคคี หรือชื่อทางการคือ สหพันธ์ครอบครัวเพื่อสันติภาพและเอกภาพโลก Family Federation for World Peace and Unification หรือ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู พี ยู เริ่มต้นตั้งแต่สมัยโนบุสุเกะคิชิ ซึ่งเป็นปู่ของชินโซอาเบะ และอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ในช่วงสงครามเย็น คิชิเป็นนักการเมืองที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรง ซึ่งแนวคิดนี้สอดคล้องกับโบสถ์แห่งความสามัคคีที่ก่อตั้งโดยชุนมยองมุน ผู้นำศาสนาชาวเกาหลี ที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์เช่นกัน คิชิและมยองมุนจึงได้สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น โดยคิชิให้การสนับสนุนโบสถ์ในญี่ปุ่น เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ โบสถ์แห่งนี้ยังช่วยระดมเสียงสนับสนุน และแรงงานให้พรรค แอล ดี พี ซึ่งเป็นพรรคของตระกูลอาเบะ เมื่อชินโซอาเบะก้าวขึ้นสู่อำนาจ เขาก็สานต่อความสัมพันธ์นี้อย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่ได้เป็นสมาชิกของโบสถ์ แต่เขาก็รับการสนับสนุนจากโบสถ์ในหลายมิติ เช่นในด้านการเมือง โบสถ์แห่งความสามัคคีมีเครือข่ายสมาชิกที่แข็งแกร่งในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญให้กับนักการเมืองในพรรค แอล ดี พี รวมถึงตัวอาเบะเอง สมาชิกเหล่านี้มักจะช่วยหาเสียง และเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมือง เพื่อสนับสนุนผู้สมัครที่โบสถ์ให้การสนับสนุน และยังมีนโยบายอนุรักษ์นิยม ที่สอดคล้องกับโบสถ์ในหลายประเด็น เช่น การสนับสนุนครอบครัวแบบดั้งเดิม และการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีความเป็นชาติมากขึ้น หลังจากการลอบสังหารชินโซะ อาเบะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมนายเทสึยะ ยามางามิ ผู้ก่อเหตุในที่เกิดเหตุทันที ซึ่งจากข้อมูลที่มีในตอนนี้ เขากำลังอยู่ระหว่างการดำเนินคดี โดยในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสาม อัยการญี่ปุ่นได้ตั้งข้อหานายยามางามิอย่างเป็นทางการ ในข้อหาฆาตกรรม และละเมิดกฎหมายควบคุมอาวุธปืน ปัจจุบันนี้คดียังอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีในชั้นศาล ซึ่งกระบวนการอาจใช้เวลาค่อนข้างนาน เนื่องจากความซับซ้อนของคดี และยังไม่มีคำตัดสินออกมาว่า เขาจะได้รับโทษอย่างไร ตามกฎหมายของญี่ปุ่น โทษสูงสุดสำหรับคดีฆาตกรรมคือประหารชีวิต อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายกล่าวว่า โทษประหารชีวิตมักจะถูกใช้ในกรณีที่เกิดการสังหารหมู่หลายคน แต่ในกรณีของยามางามิเป็นการสังหารคนเพียงคนเดียว มีความเป็นไปได้สูงที่จะได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต หากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง การจากไปของอาเบะสร้างความเศร้าโศกอย่างที่สุดในหมู่ชาวญี่ปุ่น พวกเขาไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์รุนแรงนี้จะเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและสงบสุข ชาวญี่ปุ่นหลายคนเดินทางไปวางดอกไม้และไว้อาลัยในที่เกิดเหตุ พวกเขาเสียใจกับการสูญเสียอดีตผู้นำที่เคยนำพาญี่ปุ่นให้ก้าวเดินไปข้างหน้า ในอีกด้านหนึ่ง เหตุการณ์นี้ได้เปิดเผยให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง ระหว่างโบสถ์แห่งความสามัคคี กับนักการเมืองญี่ปุ่นหลายคนในพรรค แอล ดี พี ซึ่งทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ประชาชนจำนวนมากรู้สึกผิดหวัง ที่นักการเมืองที่พวกเขาสนับสนุน มีความสัมพันธ์กับองค์กรที่ถูกกล่าวหาว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับหลายครอบครัว ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความศรัทธาส่วนตัว แต่อยู่บนพื้นฐานของการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ทางการเมือง ที่ยาวนานและซับซ้อนและมันก็เป็นโศกนาฏกรรมที่ทำให้ผู้คนต้องตั้งคำถามถึงจริยธรรมของนักการเมือง และอิทธิพลขององค์กรทางศาสนาในสังคมยุคใหม่ ในท้ายที่สุด โศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่เพียงแต่พรากชีวิตอดีตผู้นำที่ยิ่งใหญ่ แต่ยังได้เปิดบาดแผลทางสังคมที่ซ่อนอยู่ภายในญี่ปุ่น การจากไปของอาเบะจะเป็นบทเรียนที่สำคัญและถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นตลอดไป อาชญากรมักทิ้งร่องรอยไว้เสมอ กด subscribe ช่องอีจัน The Series เพื่อติดตามสารคดีอาชญากรรม แกะแผนสืบ ตามรอยล่า ท้าชนอาชญากรของตำรวจฝีมือเก๋าที่คลี่ทุกคดีที่มีเงื่อนงำ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปของเราครับ